อีกหนึ่งคำถามครับที่ถามกันเข้ามาบ่อยเหลือเกินนะครับว่าทำไมความดีถึงเอาชนะผู้ชายไม่ได้อ่าคราวนี้เราต้องมาดูกันก่อนว่าความดีที่พวกผู้หญิงหมายถึงเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับความดีที่คนทั่วไปหมายถึงก็คือเรารักเขาสุดหัวใจนะครับเราดูแลเขาเรานั่งรอเขาอยู่กับบ้านเราไม่มีมีคนอื่นนะครับเขากลับมาก็ทำกับข้าวซักผ้าให้นู่นนี่ให้อะไรให้แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือความดีนะครับอยากจะพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็น ผมถามหน่อยว่า เวลาคุณรักใครเนี่ยมันเป็นความรู้สึกใคร มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจคุณเขาไม่ได้มารับรู้อะไรตรงนี้สิ่งที่เขาเห็นก็คือกลับมาบ้านแล้วเห็นคุณนั่งอยู่มีกับข้าววางอยู่นะครับแล้วคุณก็ไม่ได้ไปไหน แค่นี้เองสิ่งที่เขาเห็นนะครับแล้วก็ทำอะไรเขาอยากจะทำอะไรก็ตามใจเขานู่นนี่นั่นถามว่าไอ้สิ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกไหมผมต้องแยกเป็นสองเรื่องก่อนนะหนึ่งถ้าคุณทำให้กับคนที่มีสามัญสำนึกเขาจะรู้สึก แต่ถ้าคุณทำให้กับคนที่ไม่มีสามัญสำนึกเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นแค่ของตายหรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่งที่มีอยู่ที่บ้านเท่านั้นเอง ถามว่าสิ่งเหล่านี้มีหรือไม่มีก็ได้นะ ใช่ไหมฮะกลับมาบ้านถ้าไม่มีข้าวกินก็ออกไปซื้อข้าวกินข้างนอกก็ได้ไปกินกับกิ๊กไปกินกับเมียน้อยอะไรก็มีความสุขเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ถามว่าความดีคุณมีอะไรอีกความรักมันยังไงอะมันอยู่ในใจคุณเขาไม่ได้รู้สึกอะไรมีแต่คุณคลั่งไคล้โหยหาเขาอย่างเดียวเขาไม่ได้รู้สึกความรู้สึกนั้นนะครับมันอยู่ที่ว่าเขารักคุณหรือเปล่าดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณนะครับไปอยู่กับคนที่เขา ไม่ได้เห็นค่ากับคุณ ไม่ได้เห็นค่าของคุณไม่ได้มีใจให้กับคุณต่อให้คุณทำดีให้ตายเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนอกจากสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันที่มีคนคนหนึ่งมาทำให้เท่านั้นเองซึ่งถ้าไปแล้วจะเกิดอะไรบางทีเขาก็ไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกอะไรนะฮะดังนั้นผมถึงบอกว่าการทำดีนะครับต้องทำให้คนที่เขาเห็นค่าเราด้วยนะครับเหมือนการหว่านข้าวนะฮะหว่านลงไปในดินข้าวมันก็ขึ้นถ้าคุณนั่งหว่านลงบนคอนกรีตไปเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าเนี่ยฉันทำดีฉันเอาน้ำลดแล้วแต่ไอคนไอไอคนฝั่งรับมันเป็นมันไม่ใช่ดินดีเนี่ย ข้าวมันจะขึ้นไหม มันก็ไม่ขึ้นคุณจะใส่ปุ๋ยให้ตายมันก็ไม่ขึ้นยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะครับดังนั้นผมถึงบอกว่าการทำดีนะครับมันเป็นเรื่องของคุณนะฮะเป็นเรื่องของตัวคุณเป็นเรื่องของใจคุณแต่อย่าไปหวังว่าการทำดีนั้นจะไปเปลี่ยนนิสัยหรือสันดานคนที่ไม่รู้จักพอที่ไม่มีสามัญทำที่ไม่มีสามัญสำนึกหรือคนที่หมดใจไปแล้วกับคุณ มันก็คือเอาข้าวลงคอนกรีตพยายามรดน้ำใส่ปุ๋ยไม่เกิดมรรคเกิดผลอะไรขึ้นมาเลยดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปเข้าข่ายนี้ คุณรู้สึกว่าทำดีให้ตายมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นคุณมาผิดทางแล้วนะฮะคุณมาผิดทางคุณกำลังทำอะไรผิดอยู่สักอย่างหนึ่งนั่นคือผิดกับชีวิตตัวคุณคุณจำเป็นจะต้องหาเป้าหมายความรักของชีวิตครั้งใหม่แล้วเดินต่อไปกับชีวิตคุณ เพื่อที่จะสักวันหนึ่งและผมเชื่อว่าคุณเจอแน่นอนนะครับคนที่เขาเห็นค่าคุณจริงๆคนที่เขาพร้อมจะเป็นดิน ที่เวลาคุณเอาข้าวลงไปใส่น้ำลงไปใส่ปุ๋ยลงไปแล้วต้นไม้รักต้นนี้จะเติบโตขึ้นมาแล้วสวยงามไปด้วยกันคุณหาคนนั้นให้เจอคุณอย่าเสียเวลาอยู่กับพื้นคอนกรีตอีกต่อไปเลย เท่านี้แหละครับ จากการที่ผมทำ Club Gig มาเป็นระยะเวลาพอสมควรและคอร์สออนไลน์ New You ที่จะเปลี่ยนคุณให้รักเป็นรวมถึง Restart ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสามารถกลับมาเดินใหม่ได้วันนี้คอร์สใหม่อยู่ในมือคุณแล้วชื่อ Flirting Bible เพราะว่าปัญหาที่ผู้หญิงเจอทั้งหมดของทุกวันนี้คืออะไรรู้ไหมครับคุณจะพยายามจะตามหารักแท้คุณพยายามจะตามหาเจ้าชายในฝันคุณพยายามจะตามหาคนคนนั้นของคุณแต่ปัญหาของคุณคือคุณนั่งรออยู่เฉยๆการที่คุณยืนรออยู่เฉยๆคุณจะไม่ได้อะไรเลยคนที่เข้ามาหาคุณก็จะกลายเป็นพวกผู้ชายเจ้าชู้ทั้งนั้นนะครับเพราะผู้ชายดีๆไม่กล้าเดินเข้ามาหาวันนี้นะครับ Flirting Bible นะครับคัมภีร์เล่มแรกที่จะพาคุณออกไปตามหาสิ่งที่คุณต้องการคุณจะต้องเลิกคิดสักทีครับว่าจะไม่คุยกับใครจนกว่าจะมีคนแนะนำคุณจะต้องเลิกคิดว่ารออยู่เฉยๆเดี๋ยวอะไรดีๆจะเข้ามาเองสมัยนี้ไม่มีทางได้กินครับ Flirting Bible ครับจะเป็นคอร์สคอร์สเดียวที่สอนให้คุณรู้จักการเข้าสังคมรู้จักการพูดคุยกับเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันและทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ สำหรับทุกผู้ทุกคนที่พบเจอคุณและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณสามารถจะ ไปละลายหัวใจคนอื่นได้ สมัยก่อนบอกว่ามันยาหญิงร้อยเล่มเกวียนถ้าคุณงัดมาใช้นะครับจะไม่มีใครสามารถทนทานได้คุณรู้บ้างหรือยังว่าในร้อยเล่มเกวียนนั้นมีอะไรบ้าง Flirting Bible รวมร้อยเล่มเกวียนนี้มาอยู่ในที่นี้สำหรับคุณแล้วนะครับการพูดคุยกับคนแปลกหน้าคุณต้องทำอย่างไรคุณวิธีคิดต้องทำอย่างไรวิธีเริ่มจะต้องทำอย่างไรนะครับทัศนคติต้องทำอย่างไรนะครับต้องคิดอย่างไรในการที่จะเดินเข้าไปพูดคุยกับคนและทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขามากที่สุดรายละเอียดอยู่ข้างบนนี้ติดต่อ ไลน์ แอดแล้วก็พูดคุยเข้ามาหรือ inbox เข้ามาในเพจนี้ได้สำหรับคอร์สคอร์สนี้ดูเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ดูย้อนหลังได้ไม่จำกัดจำนวนระหว่างดูถ้าเกิดว่ามีปัญหาสามารถ ไลน์มาหาผมได้ตลอดเวลาเจอกันใน Flirting Bible ครับ